ดูนะคะ ลูกกับแม่อยู่ด้วยกันค่ะ อืมต้องเอาดอกนี้ยายต้องเอาดอกนี้ อ้าย นู่นนู่นอีก อืม อันนี้นั่นแล้วนะคะ เหมือนกับวันนั้นนะคะ ดู <laughs> นี่กั้นแต่เลย เดี๋ยวของยายอยู่ในอยู่ในถังนะคะ วันนี้ ว่าจะมาเก็บ มุติกาบัวลูกา เลยไม่ได้ได้เห็ดวันนี้ วันนี้ยายได้เห็ดดูอันนี้นะคะ ตะมุตะมิ ดีว่ามาทันนะคะ ตะมุตะมิเห็นไหมคะ อืม ถูกไหมพี่น้อง เห็นไหมคะ ยายจะเดินหาอีกก่อนค่ะ เดี๋ยวยายไปเอาถังมาก่อน เดี๋ยวยายจะ นั่น ยังแดดอยู่นะคะ <coughs> วันนี้ยายมาหลง กันตะเรเลย เห็นมาหลงเห็ดเหลือง เลยไม่ได้สอยนั่นเลย เพราะยายได้เห็ดเหลืองกินละ ยายเดินไปตรงนี้แป๊บนึงก่อน เป็นไปไปมันเป็นไปได้ยังไงร้อยวันพันปียายไม่เคยได้เห็ดเหลืองเลยนะคะ อืมวันนี้ยายเก็บเห็ดเหลืองได้ โอ้ย ข้าเจ้าขนายเอ้ย ยายก็เดินดูให้ทั่วก่อน นี่ ยายมาเจอนี่อีกละ นี่อีกหนึ่งดอกนะคะ นี่ เห็ดเหลือง เห็ดมันปูค่ะ มันก็เพลินดีนะคะ เจอที่ละดอกสองดอก แต่เมื่อกี้เจอ โอ้โห เป็นกลุ่มเลย มันอยู่ในพงหญ้านะ ตายายเห็นได้ยังไงอ่ะ เหลือเชื่อเลย ว่าตายายมองเห็น <laughs> ยายเลยบอกว่า เออ อย่างนั้นฉันก็หาเธอก่อน ยายก็เลยหาเห็ด อันนั้นเห็ดนั่นนะครับ นั่นอยู่ ก็กินได้อยู่แต่ยายไม่เอา ยายได้เห็ดไอ้นั่นไปแล้ว ตรงนู้นมันเห็ดอะไร เห็ดฟางหรือเปล่า อ๋อ เห็ดไอ้นั่น ที่จริงแถวนี้มันก็ นั่นน่ะป่าเห็ดหมดอะ นี่ค่ะ อืมเนี่ย ตรงนี้ลูกใหญ่ๆไม่ได้ถือไอ้นั่นมาที่ตักมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนค่อยมาตัก พรุ่งนี้ก่อนยายเข้ามาตัก วันนี้ก็ พอแค่นี้ ยายเดินหาเห็ด อืม เพราะเดี๋ยวยายก็จะ กลับที่พักยาย ไปทำเห็ดให้พ่อใหญ่อีก อืม นี่ ยายได้เห็ดยายด้วยแหละ ยายจะเอาไปนั่น ยายจะเอาไปย่าง นี่นะคะ ยายจะเอาไปย่าง เอาไปตำน้ำพริก ยายจะเอาไปย่างแล้วไปตำน้ำพริก นะคะ ไม่รู้ยายเห็นตรงไหนอีกก็ไม่รู้เนี่ย ยายว่ายายเห็นอยู่ ยายเห็นเห็ดเหลืองอยู่แวบๆ ยายเห็นเห็ดเหลืองอยู่แวบๆ ยายเห็นเห็ดเหลืองอยู่แวบๆยายไปเอาถังก่อน อืม อืม ตรงนู้น ดอกบักเอกเลย ยายจะทำนั่น โอเคนะคะ เดี๋ยวยายจะไปเก็บตรงนั้นสักหน่อย ให้มันได้สักครึ่งถัง โอเคค่ะ ยายขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีนะคะ อืม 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 ค่ะ โอเค แค่แปดนาทีให้ดูรอบๆป่านะคะ ป่าเห็ด โอเคค่ะ มีทั้งบัวลูกา มีทั้งนั่นดูที่เห็ด ขนาดมองอย่างนี้ยังเห็นนะ มองมองไกลๆยังเห็นเลย ดอกเห็ดดอกนั้นดูดิค่ะ แต่ดอกนั้นมันเน่าไปแล้ว ดอกนี้เดี๋ยว นี่ดอกเนี้ยวันนั้นเอาที่ยายถ่ายวันนั้นเน่าไปแล้ว โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วย